สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อถลาง วันนี้พี่จะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ พี่ถลางเมื่อก่อนเคยเรียนชั้นมัธยมตอนต้นจบแล้ว พี่ถลางก็ได้เลือกเรียนสาขาคอมพิวเตอร์ เมื่อพี่ถลางได้เข้ามาเรียน และก็ชอบสำหรับสาขานี้ ถ้าถามว่าทำไมพี่ถึงเรียนสาขานี้ งั้นเราไปดูกันเลย 1. พี่ได้สร้างเว็บไซต์และได้ออกแบบเว็บไซต์กันจริง ๆ 2. พี่ได้เรียนซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ และเราไม่ได้เรียนกันแค่ในตำรา แต่เราซ่อมจริงทำจริง และเพื่อนๆของพี่ถลางก็ได้ปฏิบัติงานจริงทุกคน เพราะที่เทคนิคถลางมีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมสำหรับทุกคนครับ 3. เราซ่อมคอมพิวเตอร์ได้ และเรายังสามารถดูแลระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพราะสาขาเรามีห้องปฏิบัติการแม่ข่ายไว้ให้พวกเราได้ศึกษาและปฏิบัติงานกันจริง 4. พี่ถลางยังได้เรียนเกี่ยวกับการสร้างการ์ตูนแฟลชในการทำการ์ตูนสั้น พร้อมกับการเรียนการสร้างภาพกราฟิก และการตัดต่อภาพกันแบบจริงๆ 1 คนต่อ 1 เครื่อง 5. อีกทั้งยังพี่ถลางยังได้เรียนเกี่ยวกับการสร้างโปรแกรมด้วยโปรแกรม Access และโปรแกรม Visual Basic และพื้นฐานการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C ท้ายนี้พี่ก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้กลุ่มพวกพี่ๆกำลังทำสติกเกอร์คำโดนๆในโปรแกรมไลน์มือถือขายอีกด้วย เพื่อหารายได้เข้ากระเป๋าตังค์ของพวกเราเอง